สวัสดีครับผมบอยสามเหลี่ยมออโต้ครับพี่วันนี้ก็จัดให้แบบเต็มๆนะครับกระบะ4ประตูครับผมดาว2บาทผ่อน 2,000 กว่าตลอดทั้งปีครับพี่ฟังไม่ผิดหรอกครับโทรหาผม10สายแรกที่เบอร์ 097-939-3944 หรือ add ไลน์มาที่ @popkk อย่าลืมแคปหน้าจอแล้วแชร์มาเอาหลักฐานนะครับนะคันนี้ครับคุณลูกค้าเป็นมิตซู Triton 4 ประตูครับขอบอกนะออกใหม่ป้ายแดงเนี่ยประมาณโอ้โหถ้าทุกวันนี้นะ4ประตูนะ 8-9 แสนนะพี่นะครับดาว 200,000 ผ่อนเป็นหมื่นนะแต่วันนี้ผมมาขายให้คุณลูกค้าครับ 200,000 กว่าบาทแค่นั้นเองครับพี่เป็นไงสุดปะโคตรสุดนะผมบอกเลยนะครับเอาราคานี้ใช่ไหมต้องราคานี้ 299,000 บาทนะครับนะราคาเงินสดตัดโปรไม่รวมแบบไม่รวมค่าทำการนะครับนะก็ดาวแค่2บาทได้นะครับวันนี้แล้วก็จะผ่อนอยู่ที่ตลอดสัญญาอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าถึง 6,000 นะประมาณนี้นะครับแต่วันนี้ใครที่โทรหาผมสินสายแรกก็จัดไปช่วยผ่อนครึ่งหนึ่งก็จะเหลือประมาณ 2-3 พันตลอดทั้งปีนี้นะครับผมนะคันนี้ครับก็ขอบอกนะครับเป็นรถปี 2011.12 นะครับนะก็สภาพเหมือนที่เห็นครับพร้อมใช้งานมีการันตีหลังการขายเต็มรูปแบบครับเหมือนที่บอกนะครับรถของเราไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้แรกกลับใหม่นะครับถ้ามีเรายินดีซื้อคืนนะครับเต็มจำนวนขายเลยและในเรื่องของเครื่องเกียร์ถ้าขับไปมีปัญหานะครับเราดูแลฟรีถึงที่ 24 ชั่วโมง 1 ปีเต็มครับพี่ไม่ว่าพี่จะอยู่ที่ใดของประเทศไทยเรามีเครือทั่วประเทศนะครับนะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนถ้าซื้อผ่อนเรามีเจ้าที่ไปเซ็นถึงที่เอารถไปส่งถึงที่มีปัญหาก็เอาไปดูแลถึงที่ครับผมนะต้องขอบอกคันนี้นะครับเป็นซองก่อนเบาะหนังสีดำนะครับนะเรื่องรายละเอียดต่างๆสนใจก็เดี๋ยวโทรมาคุยกันได้นะครับผมลืมเอากุญแจมา <laughs> นะครับนะอ่ะสวยครับตามท้องเรื่องนะครับสภาพรอบคันก็จะประมาณนี้นะครับผมนะเป็นไงครับพี่สวยบอกเลยครับสวย อันนี้คือรถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะพี่นะบอกเลยยังสวยขนาดนี้ครับออกใหม่ป้ายแดงไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่ผมขาย299ดาว2บาทผ่อน5-6 พันแต่ถ้าโทรหาผมสินสายแรกก็เหมือนที่บอกผ่อนครึ่งหนึ่งปีนี้นะครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะช่วยผ่อนหรือช่วยดาวนะคันนี้เอาเงินกลับบ้านได้ประมาณ 2-3 หมื่นได้เลยนะครับนะโทรหาผมที่เบอร์ 097-939-394 หรือ add ไลน์มาที่ at เติม at ก่อน POPKK นะครับหรือคันนี้ไม่ถูกใจให้ดูครับอันนี้หลังบริษัทนะยังเยอะขนาดนี้ข้างหน้าอีกครับเกือบ300คันครับพี่นะสนใจก็บอกผมได้เลยอย่าลืมนะครับกด ติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับตามทุกช่องทางเลยไม่ว่าเป็น TikTok Facebook YouTube นะครับถ้าของผมส่วนตัวก็ป๊อปอายสามเหลี่ยมโต้ที่เป็นภาษาไทยเลยแต่ถ้าเป็นของบริษัทก็สามเหลี่ยมโต้ธรรมดานะครับหรืออยากให้ปรับปรุงแก้ไขหรืออยากได้อะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์เข้ามาเลยครับยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ เพื่อให้รถสวยๆไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับตรงนี้นะครับตรงนี้กดเลยครับกดเลยกดหรือยังครับถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ